หูอยู่ว่าตอนนี้
เสาวรสบ้านฉันนะจ๊ะ เนี่ยเสาวรสจ้า แล้ววันนี้เราจะกินเสาวรสกันนะจ๊ะ แล้วก็ออกจากลูกมาเลยนะจ๊ะ ออกเลย ลงในชามเราเลยจ้า เสาวรสสดๆนะจ๊ะ หอมหอม หอมมากเลยจ้า
สี
จ้ะให้ดูนะจ๊ะว่ามันเป็นสียังไงจ้า เสาวรสจ้ะ
น่
อร่อยมาก หอมหอม กลิ่นธรรมชาติมากเลย ดูสิ เหมือนไข่กบไข่เขียดเลยนะจ๊ะ <laughs> เป็นอย่างนี้เลยจ้า แล้วก็ เอาออกจากเปลือกเลย นี่เราจะกินเสาวรสกัน จ้ะ น่าอร่อยไหม ให้หมดเลยจ้ะ เสาวรส ปลอดสารจ้ะ ไม่ต้องใส่ ยาฆ่าแมลง จ้า อันนี้ลูกสุก สุก จ้า เราก็มากินกันเลยนะจ๊ะ กินเสาวรสนะจ๊ะ กินง่ายๆเนาะ ทีนี้แม่ก็มากินเสาวรสให้ดู อร่อยมาก เปรี้ยวเผ็ดฟันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เต็มช้อน ซดมันเข้าไปเลยค่ะ อร่อย ถูกใจมาก มันเลิศมากเลยค่ะ จะอร่อยขนาดนี้นะคะ ของดีหายากจากเทือกเขาภูพานนะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะ ถ้าไม่มีคนไปที่บ้านก็คงไม่มีค่ะ ยากมาก อร่อย นุ่มละมุนมาก ตัดกับเปรี้ยว อร่อย แซ่บ